ตอนนี้นะคะพี่โอกำลังล้างตู้ปลาแบบเต็มรูปแบบก็คือเอาปลาเอาหินเอาทุกอย่างออกให้หมด แต่ว่าเขากำลังใช้คัตเตอร์ทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับพี่โอ๊คค่ะ พี่โอ๊คคัตเตอร์ขูดขูดอะไรอยู่คะ
อ๋อครับ อันนี้เป็นรอยของเอ่อหินปูนนะครับ ก็คือจริงๆมันเป็นแนวระดับน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ผ้าเนี่ยมันไม่ออก อันนี้กรณีที่มันฝัง อันนี้ของผมก็ประมาณสักสี่ห้าเดือนเงี้ย มันก็ขึ้นแล้ว แต่ใช้ผ้าไม่ออก
อ๋อใช่
เราก็ต้องใช้คัตเตอร์
อ่า
อันนี้เทคนิคบางทีลูกค้าถามมาหน้าร้าน ว่าพี่เอ่อรอยหินปูนรอยอย่างเงี้ยเอาอะไรออกน้ำยาอะไรออกบ้าง เราก็บอกว่านี่อะไรคัตเตอร์ครับ อันนี้
ใน
จะดูว่าขูดยังไงนะครับ
ค่ะ
อันนี้อย่างเช่นนี่นะครับ
อ่าอันนี้เห็น
เราก็ใช้เนี่ยครับตรงด้านคมเนี่ยนะครับ ขูดไปขนานกับตู้นะครับเนี่ยครับ มันจะเนี่ยครับออกมาเป็นไอ้นี่เลยเห็นไหมครับนะครับ
อ๋อ
มันก็จะออกเลยแต่ถ้าแน่นมากๆบางทีก็มันก็จะออกยากหน่อยนะครับ แต่อย่างเงี้ยนะครับ เราอย่าทิ้งไว้นานนะครับ อย่าทิ้งไว้เป็นหลาย
อืม
ๆ ปีแล้วมาขูดที่มันฝังแน่นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหลักเดือนอย่างเงี้ยเราก็เอาออกนะครับ
ใช่
แต่เดี๋ยวพอเราใส่น้ำเต็มมันก็เป็นรอยน้ำก็ไม่เห็นอะไร
อืม
นะครับ เทคนิคง่ายๆครับผมลองไปใช้กันดู
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ